ไปกับฉัน ไม่ว่าเบนซ์หรือบีเอ็มเนี่ยเธอสามารถเลือกมาได้เลยฉันแถมเงินค่าขนมให้เธอเดือนละห้าแสนบาท
นี่แอร์ไปกับผมดีกว่ารีสอร์ทริมชายหาดคุณเลือกได้เลยแถมเรือยอชต์ส่วนตัวด้วย
เอาไงดีวะเนี่ยอยากได้ทั้งสองเลยอ่ะ
โอ๊ย นายสองคนคิดว่าฉันเป็นคนยังไงกันเนี่ยฮะ แล้วนี่แพทริกฉันแค่มาเดินเล่นกับเพื่อนที่สมัยเรียนเนี่ยทำไมต้องตามมาด้วยทำตัวแบบนี้มันน่าเบื่อรู้ป่ะ
เฮ้ยนี่ คุณยังแคร์ผมอยู่ใช่ปะ ไม่งั้นนะคุณไม่เบื่อผมหรอก นี่บอสกำลังตามง้อคุณผู้หญิงอย่างนั้นหรอวะ แต่เอาจริงๆเนี่ย ฉันก็ไปเดินเล่นกับเธอได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยอะไรของแกวะเฮ้ยปล่อย
บ๊ายบาย
ปล่อย
อาร์ต
เอ้าแอร์ โอ้ย สงสัยต้องใช้แผน B แล้ว
แม่คะวันนี้วันเกิดหนู แม่ไปอยู่กับหนูนะ
นี่ นายอีกแล้วเหรอ
เพิ่งผ่านวันเกิดหนูไปไม่กี่วันไม่ใช่เหรอลูก
หนูจะฉลองวันเกิดครบรอบหนึ่งปีที่ฟันแท้หนูขึ้นครบค่ะ
มันน่าฉลองตรงไหนวะ
นะนะแม่นะก็หนูคิดถึงแม่นี่นะนะ
ตัวแสบ
ฉันมีเวลาว่างเยอะ เดี๋ยวฉันอยู่ฉลองกับพวกเธอเอง
โอเคค่ะงั้นตกลงตามนี้นะคะลุงไปกับหนูส่วนพ่อกับแม่ก็ไปกันสองคนนะคะ
แคนดี้แคนดี้เดี๋ยว
แอร์ ครั้งที่แล้วอ่ะ ผมผิดเองแหละ ที่เข้าใจคุณผิดอ่ะ
<coughs> ทำไมไม่เรียกฉันมาเดินเป็นเพื่อนล่ะเดี๋ยวพาไปกินของอร่อยนะ
แอร์ แคนดี้ให้ผมพาคุณกลับบ้านไปกินข้าวอ่ะ
ฮะ โอ้ย มานี่
แอร์
ถ้างั้นนายสองคนเนี่ยก็ไปกินกันเองแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย
เอา แอร์แอร์เดี๋ยวก่อนสิแอร์ เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยนี่เราเสมอกันเหรอ
นี่จะบอกอะไรให้นะอาหารที่ฉันทำเนี่ยอร่อยกว่าของในร้านใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝีมือฉันทำอาหารเนี่ยก็ไม่ได้แย่หรอกนะจะแข่งกันปะล่ะ
เอาดิ
ก็มาดิครับ
วันนี้เลยปะล่ะ
โห
เนี่ยลองชิมของอาร์ตดูนะไก่ผัดขิงกับต้มจืดรับรองว่าอร่อยแน่นอน
ส่วนของผมอะปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็ต้มยำกุ้ง The best แน่นอน
มา อืม แซ่บมาก
แน่นอนสิผมตั้งใจทำให้แอร์เลยนะ
นี่นี่นี่แอร์ ลองชิมของอาร์ตดู
อืม ทำไมมันเค็มจังอะอาร์ต
รอบเนี้ยฉันชนะแน่นอน
อาร์ต เป็นไรบ้างวะ
พอดีว่าเมื่อกี้ทำกับข้าวอ่ะแล้วหั่นพริกอ่ะ สงสัยน่าจะแพ้
จริงเหรอ ไหนมาดูดิแสบด้วยอ่ะ
โว้ย สำออยจังเลยเว้ย
แอร์ สรุปแล้วเนี่ย แอร์เลือกใครเหรอ
คือ เดี๋ยวมานะติดคุยโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
บริษัทจะล้มละลายอยู่แล้วเรื่องที่ให้ทำได้ทำหรือยัง
พ่อคะเกือบลืมไปเลยอะค่ะ
พรุ่งนี้พาเขามาหาพ่อเลยนะพ่อจะคุยกับเขาเอง
พ่อจะเอาคนไหนอะคะ แพทริกหรือว่าอาร์ตดีคะ
เอาคนที่ชื่อแพทริก
ค่ะ พ่อคะ หนูพาแฟนมาหาพ่อแล้วค่ะ พ่อ อย่าใช้ความรุนแรงสิคะ
อะไรพ่อซ่อมประตูอยู่
งั้น <laughs> เราเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะไป
ไปดิ
พ่อครับอันนี้เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
พ่อรู้ไหมคะแพทริกเขาลงทุนซื้อของที่พ่อชอบดื่มมาให้เลยนะ
พ่อดูนะ นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันนมเนี่ย นี่มันอะไร
เออเออ
ซื้ออะไรมาฝากเนี่ย
เออมันไม่ใช่นะครับพ่อ
นี่ไปเลยพ่อไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
แพทริก แพทริกเดี๋ยวก่อน ไป เดี๋ยวแพทริกอธิบายให้พ่อเข้าใจนะ
ฮะ
เดี๋ยวมา หนูไปเข้าน้ำก่อนนะพ่อ
เอาแอร์ แอร์
เออ คุณแพทริกครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อกี้ผมแสดงกิริยาไม่ค่อยดีครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณอาครับปกติเวลาคุณอาเจอสถานการณ์แบบนี้คุณอาโกรธขนาดนี้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกครับตกลงเป็นไรป่ะครับ
โอ้ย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 
ทำอะไรกันนะคะ
เออจริงๆแล้วคือผม ผมรู้นะครับ ว่าบริษัทของคุณอาเนี่ยกำลังจะล้มละลายผมซื้อบริษัทของคุณอาได้นะครับแต่มีข้อแม้ข้อหนึ่ง ต้องให้ลูกสาวของคุณอา มาแต่งงานกับผม
เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าลูกสาวผมรู้เนี่ยต้องเกลียดผมแน่ๆเลยครับ
ถ้างั้น คุณอาแค่เล่นละครกับผมก็พอครับ
นี่แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งสองคนรวมหัวกันหลอกแอร์เหรอแล้วไอ้เรื่องที่ ต้องให้แอร์เลือกระหว่างอาร์ตกับแพทริกคืออะไรอะ
แอร์แอร์ แอร์อย่าโกรธผมเลยนะเอางี้เดี๋ยวผมทำอะไรอร่อยๆให้แอร์กินนะ
ผมให้เวลาคุณสามสิบนาทีรีบทำให้เสร็จล่ะ
โอเค ไม่มีปัญหา
อืม
แอร์รอแป๊บนึงนะ
เออเอานะหายโกรธได้แล้ว ถ้าชอบนะก็รีบหน่อยเดี๋ยวจะหลุดมือไปนะ
นี่เลยทานเยอะๆนะคะ
โอ้ย ทานก่อนเลยครับคุณแพทริก
แอร์ คุณทานก่อนเลยนะ
งั้นหนูไม่เกรงใจแล้วนะคะ
เอา
อืม รสชาติที่คุ้นเคยค่ะ
เธอทำอะไรอ่ะ บะหมี่บ้านเธออร่อยเหมือนกันนะ
นี่อย่าบอกนะว่า แพทริกคือเด็กผู้ชายคนนั้นเหรอ
จริงๆผมชอบแอร์มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ แอร์
ไม่กล้าบอกรักกับเธอสักที แต่ในวันนี้ฉันต้องพูดไปแม้มันจะเป็นไง ขอเพียงให้เธอได้รู้ รักเธอทั้งหมดหัวใจ